กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วหนึ่งสามเจ็ดสี่ลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาได้แจ้งเรื่องด่วนนะครับเป็นเรื่องของการจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทีนี้ในรายละเอียดนะครับด้วยกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับพระราชานุญาตให้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือขนาด เอ สี่ เนี่ยจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสน แผ่นเพื่อเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และได้กำหนดจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่จังหวัดทุกจังหวัดเพื่อมอบให้แก่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดทุกจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐานและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้อง ห้าห้าศูนย์หนึ่ง อาคาร ห้า ชั้น ห้า กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และในการนี้เนี่ยเพื่อให้การจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเขาจึงแจ้งนะครับให้จังหวัดเนี่ยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง แจ้งท้องถิ่นจังหวัดทุกจังหวัดเข้ารับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวและขอให้ตอบแบบตอบรับภายในวันจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่าน คิว อาร์ Code แนบท้ายหนังสือฉบับนี้นะครับ และ สอง จัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนี่ย ให้กับ หัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่นจังหวัดและคณะผู้บริหารท้องถิ่น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานตามแนวทางการจัดพิธีพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์และบัญชีการจัดสรรพระบรมฉายาลักษณ์ให้แล้วเสร็จภายในวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด และ สาม แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งดำเนินการจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ให้แก่โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประธาน ตามแนวทางการจัดพิธีพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ และบัญชีการจัดสรรพระ ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ ภายในวันที่วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และ สี่ เนี่ยให้ท้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำบัญชีรับมอบพระบรมฉายาลักษณ์ แบบรายงานการจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ให้จังหวัดทราบ ภายในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และให้จังหวัดรายงานผลการส่งมอบพระบรมฉายาลักษณ์ ซึ่งประกอบไปด้วยบัญชีรับมอบพระบรมฉายาลักษณ์ และแบบรายงานการส่งมอบพระบรมฉายาลักษณ์ ให้แก่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผ่านทาง Google Drive ภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแนวทางการรายงานผลการส่งมอบพระบรมฉายาลักษณ์ ทั้งนี้เนี่ยวันเวลาและสถานที่ในการจัดพิธีให้จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณานะครับ ตามที่เห็นว่าเหมาะสมตามรายละเอียดที่แนบหนังสือฉบับนี้นะครับ